ປາອີຕຸໂລເທົ່າໃດ? 30. ມີຫຼາຍໂຕບໍ່? <laughs> ໂລເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ຄລິບນີ້ບ່າວສອນຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເລາະຊື້ປາຢູ່ທີ່ຫາດບ້ານມ່ວງສຸມ ເມືອງທ່າແຂກ ແຂວງ Khammouane. ໄລຍະນີ້ກໍເປັນໄລຍະລະດູຝົນ ປານ້ຳຂອງຂຶ້ນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ສະນັ້ນບ່າວສອນຈຶ່ງຊິໄປເລາະໄປເບິ່ງວ່າຊິມີປາຫຍັງແດ່ເນາະ. ຍາມນີ້ກໍຊິມີປາອີຕຸ ປາໜັງ ປາກົດ ປາຢາງພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ບ່າວສອນຢາກໄດ້ປາຢາງ ເອົາມາໄວ້ຕົ້ມກິນຍາມແລງພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າມີປາອີຕຸກໍຊິເອົາປາອີຕຸນຳ, ມີປາຢາງກໍເອົາປາຢາງ. ໂອເຄ ຄັນຊັ້ນເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ ຢູ່ທີ່ຫາດບ້ານມ່ວງສຸມ. ຕອນນີ້ບ່າວສອນກໍມາຮອດບ້ານມ່ວງສຸມຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ນີ້ແມ່ນທາງລົງໄປຫາດບ້ານມ່ວງສຸມ ຫຼືວ່າລົງໄປທ່າເຮືອຫາປາ. ນີ້ເປັນທາງລົງໄປແຄມຂອງ ໄປບ່ອນທ່າເຮືອຫາປາພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງວ່າຊິມີປາບໍ່ເນາະ ຫຼືວ່າຊິທັນແມ່ຄ້າບໍ່. ປົກກະຕິແຕ່ລະມື້ແມ່ຄ້າເຂົາເຈົ້າຈະມາເລາະເອົາແຕ່ເຊົ້ານະ. ບ່າວສອນບໍ່ຢາກລົງຕະຫຼາດ ຢາກກິນປາສົດ ເລີຍຊິມາເລາະເບິ່ງເນາະວ່າຊິມີບໍ່. ໂອ້ ຄົນເຕັມເລີຍ. ໂອ້ ເຈົ້າມາຫາປາ ມີທັງລົດໃຫຍ່ລົດຈັກເລີຍ. ຮອດແລ້ວ. ມີປາຢາງບໍ່ອ້າຍ? ປາອີຕຸກໍບໍ່ມີບໍ່? ຂາຍແມ່ຄ້າໝົດລະ. ກໍເຫັນເຂົາຂາຍຕະຫຼາດຫຼາຍ. ທ່າເຮືອຫາປາ ບ້ານມ່ວງສຸມ. ເອົາໄປ. ບໍ່ມີປາຢາງ ປາອີຕຸບໍ່? ບໍ່ມີ. ແມ່ຄ້າມາເອົາໝົດບໍ່? ໂອ້ຍ ກິນປາສົດຫວາ ມາລອງເບິ່ງ.
ນ້ຳຂຶ້ນເນາະ ນີ້ທ່າເຮືອຫາປາຂ້າງວັດທ່າສີໂຄດພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍເປັນອີກທ່າໜຶ່ງເນາະ ຢູ່ບ້ານມ່ວງສຸມມີສອງທ່ານີ້ແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າໄຫຼມອງຫາປາ ຄົນຫຼາຍ ໂອ້ อยู่ลุ่มเรือหลายขนาดนี้ โอ้ ตอนนี้อยู่ลาวเพิ่นให้ไหลมองแล้วเนาะ หลังจากที่บ่ได้ให้ไหลมองมาระยะหนึ่งตอนโควิดระบาดใหม่เนาะ เรือหลายขนาดนี้ เจ้าไหลมองมา มีปลาอยู่บ่
บ่ได้ยังคือภาพเขาอยู่
ได้ปลาอีตุกับปลายาง โดย เบิ่งอยู่ลุ่มมันสิมีปลาบ่
เที่ยวหมู่ถามบอกเจ้าหัน บอกเจ้าเองหัน
บอกเข้าไกลกัน เก็บไปไกลกันสองลำฮะ
เพิ่นเฮียงยันบ่ได้ออก มือละโลกยังไปท่ายเขาอยู่
ตกไตบ่ได้ได้ค่อยฮะ
งั้นตกเข้าหมู่นั่นแหละงั้น
ได้ปลายางปลาอีตู้อยู่บ่อ้าย
เด้ใบตุ
ปลายางบ่มีบ่
บ่มีไปมีแต่ไหลใบตุ
ขายโลให้อยู่นี่30ปลายางบ่มีบ่
ตุกกระตุกเก็บเลยนะ
ยังบ่ขึ้นมาเนาะปลายาง โอ้ ปลากดปลาหยังก็มีบ่
ไปตู้ ไหลมองง่าย
โอ้
นั่นเอามาเท่าละอันเท่าละอัน
โตประมาณจักโล
ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี
ตัวละโลมีบ่
โลป่ายนะ
ปลา
มีตัวโล
ไปไรมองสั้น
ถามอยู่เทิงก่อน
ปลายางยังบ่ขึ้น
โอ้ อยากมาเบิ่งปลายางว่ะ
ปลายางก็น้อยครับน้ำอยู่ประมาณ อันนี้คือแบบ
โอ้ น้ำขึ้นจักหน่อยเนาะ ພໍໄດ້ປາຢູ່ບໍ່ພໍ່?
บ่
ປາອີຕູ້ກໍບໍ່ມີບໍ່?
บ่มีบ่ได้จักโตหรอก ไปแต่วัดป่ากลางเว้นมันนอนบ่
ສົງໄສຢູ່ເນາະ.
เอ้ากลางคืน
<laughs> ປາອື່ນນະບໍ່ມີບໍ່ນີ້? ມີປາຫຍັງ ນີ້?
บ่อื่นก็บ่มี
ເອົາຖາມຢູ່ທ່າລຸ່ມກໍບໍ່ມີປາ.
อ๋อได้ปลาบ่เดี๋ยวนี้
ເອີມີ ເອົາເລາະຊື້ປາ.
อ่าโอ้ตามีน่าใช้หมวกนะฮะบ่ได้เด้อ
ເທິງສຸດພຸ້ນ
นี่น่าใช้หมวกนี่
ນີ້ບໍ່ ໝວກ
มียังบ่ป่าเจ้าห่ะป่าเจ้ายังบ่ ป่าก็ไปตุ
ເອີ ໄປເບິ່ງກ່ອນຊະ
นั่นน่ะ
ເບິ່ງກ່ອນ ມັນຂາຍໂລເທົ່າໃດ?
กันละที่ไม้อันเตาออก
เอาปลาปากบ่
ໄປຕູ້ໂລເທົ່າໃດ?
30
ໂລ 30 ມີຫຼາຍໂຕບໍ່?
เอาแล้วมีตัวเดียว
<laughs> ໂຕປະມານໂລເທົ່າໃດ?
ไปปากตัวหนึงที่
ໂຕ ໃຫຍ່ບໍ່?
โอ้ยได้บ่โลป่ายโลนึงโลป่ายนี่แหละ
ໄປຕູ້ອັນໃດ? ໄປຕູ້ອັນບໍ່ໂລປາຍ?
เออเอาปากก็จะได้โลป่ายนี่แม่
ໂອ້
เอาปลาปากแม่หมอ
ໃຊ້ ໄປຕູ້ຫາເບິ່ງດູ
ได้ไปทูนี่ละยังแค่กะโลหนึ่งบ่โลกะโลป่ายนี่แหละ
ໂອ້ ເອົາໄປຕູ້ກໍໄດ້ ໄປຕູ້ເອົາ
ไปทูบ่าย
ໂດຍ ເອົາໄປຕູ້ໂຕໜຶ່ງ ບໍ່ມີຊິງບໍ່?
กูแน่สิอยู่กูแน่
ໄປຕິດຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
จ้าอาจารย์อยู่
บ่ขายบ่ปลาหันเออ
ປາປາກ ໂອ້ ໄປປີ້ງຄືຊິແຊບບໍ່ປາກ?
นี่โลป่าอยู่นี่โอ้บ่ได้มารู้
ຊິຮອດໂລຢູ່ບໍ່ແມ່? ຊິຮອດໂລຢູ່ບໍ່?
แต่ว่า
<laughs> ເອົາລົດສາມນັ້ນກໍເອົາເລີຍພໍດີເລີຍ
ปลาปากนี่บ่เอาบ่
ເອົາແຕ່ປາອີຕຸ
ปากใหญ่อยู่ไหน
ໂລເທົ່າໃດປາປາກ?
คำเดียว
ເອີ
เอานะ
ເອົາປາອີຕຸກ່ອນ ຢ່າເອົາໄປກ້ອຍມື້ແລງນີ້ຖ້າເຈົ້າສັ່ງມາເອົາປາອີຕຸຊັ້ນດອກ
สองคนกินพอดี
ໂດຍ
เท่าไหร่ค่าน่ะน้ำมัน
หลายคนกินแล้ว
บ้านไปพ่อโตไอ้
ໂອ້ ຢາກກິນປາສົດ
ประชด
<laughs> ຢູ່ຕະຫຼາດ ມັນບໍ່ສົດ
ทั้งยาก ปลาตลาดโคสดเนาะ
ມັນຕາຍດົນແລ້ວ
เฮ็ดหยังเขาแช่เย็นเขาเอามาแต่คืนนี่พุ่น
ຕະຫຼາດຫຼາຍ ຕະຫຼາດບໍ່ຄ່ອຍເວົ້າແລ້ວ
โอ้ยหอนบ่ลูก
เขาแช่เย็น
ຖ້າເຮົາບໍ່ຢາກໄປ ເຮົາຢາກມາເອົາປາສົດໆນີ້
เอาปลาใส่เดียวอยู่ที่
ปลาอีตุตัวเดียวก็เอา
บ่ลูกนะ
บ่ฮอดกะยามันเฮ้ยเท่าใดก็เอา
ที่มาเนาะ
โดยโดย ปลาอีตุตัวหนึงตัวละโลนะโล30,000ปลาอีตุน้อยตัวละโลนะอ๋อขอบใจขอบใจโดยโดยโดยคือกันเลย
ได้เด้อมา ไปประมาณไปประมาณไปประมาณ
ปลาอีตุตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ยเอามาก้อยกินแลงเนาะโล30,000กีบเนาะอยู่ท่าเรือพี่น้องตัวละโลเนาะพอดีก้อยแมลงตอนบ่ายบ่ค่อยมีปลาขึ้นเนาะไล่มองก็บ่อยากได้ปานใดส่วนหลายเจ้าไล่มองได้ตอนเช้ากับตอนแลงท่าใหญ่ๆก็อยู่ลุ่มเนาะเพราะท่าเรือใหญ่ๆก็อยู่ลุ่มอ่ะเขาเจ้านอนนี่เลยบ่เนี่ยฝั่งเมืองนั้นอันแม่นฝั่งนครพนมพี่น้องเอ้ยจังหวัดอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย